สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะ เดี๋ยวมาทำพายกรอบกันค่ะจากเนี่ยค่ะเสมอ เสมอดอกเสมอแดก อ่านประมาณนี้แหละ <laughs> เสมอเดียก เขาประมาณนี้ นะคะ ก็จะเป็นแป้งสำเร็จม้วนๆมาเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาก็ง่ายๆเลยประมาณนี้เลยค่ะ ก็หั่นตามชอบจ้ะ หั่นตามชอบเลย ก็จะหั่น กว้างๆหน่อย พอมันพองขึ้นมาเราก็ไม่กว้างเท่าไหร่ค่ะ หั่นกว้างกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวจะทำใหม่ค่ะ ที่ทำวันนี้อยากบอกว่า กินหมดในวันเดียวไม่ <laughs> ก็หั่นประมาณนี้ ตัวนี้เป็น น้ำตาลที่เขาใช้อบขนมอะค่ะ แล้วก็มีงา แล้วก็มีน้ำตาลแดงด้วย เอาโรยเฉยๆมันไม่เกาะจ้ะ ตามแม่ขวัญกดลงไปนิดนึง ก็กดลงมาประมาณนี้ค่ะ ทั่วๆ น้ำตาลนี่จะไม่หวานมากค่ะ ทั้งสองน้ำตาลเลย ทั้งน้ำตาลแดงแล้วก็น้ำตาล เม็ดขาว ก็มีงาด้วยก็จะหอมๆ เรียกจะแบบนี้ค่ะ บิดเกลียวก็ได้ค่ะ จะเป็นคล้ายๆผูกโบ แต่ว่าของเราเนี่ยมันหนาน้อยไปค่ะ โบบ่ขึ้นค่ะ แต่ก็จะเป็นรูปเกลียวๆนิดนิดหน่อย ขนมไทยค่ะ อร่อยได้ง่ายๆที่ต่างแดนจ้ะ แป้งสำเร็จแบบว่า เราก็ไม่ต้องมารีดแป้งให้ยุ่งยาก ก็ทำไปเรื่อยๆจ้ะ ก็วางห่างกันนิดนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวมันติดกัน เวลาแบบว่าเขาอบแล้วก็จะพองตัวเดี๋ยวเขาจะติดกันจ้ะ เข้าอบค่ะ ที่แม่ขวัญอบที่200องศาค่ะ ไฟบนล่าง มันก็แล้วแต่เตาอบแต่ละคนนำค่ะ 200องศาไฟบนล่าง ก็ประมาณ 10 นาทีมั้งคะ ก็ดูเอาค่ะ แม่ขวัญนี่เฝ้าเลย ว่าประมาณเท่าไหร่ นานเท่าไหร่นี่สีเริ่มได้แล้วค่ะ ออกเหลืองๆนี่โอเคแล้ว แต่บางทีคือถ้ามันแบบแป้งมันหนามาก เราต้องใช้ไฟอ่อนๆ คือเราจะให้ได้ความกรอบของมันนะจ๊ะ อ่อนกว่านี้ก็ได้ไฟมันจะได้กรอบ แต่นี่วัยรุ่นใจร้อนไง200ไปเลย ก็กรอบดีจ้ะ จะรู้ว่ากรอบนี่เราต้องรอให้แบบว่าให้มันเย็นก่อน จะรู้ว่ากรอบมากกรอบน้อย คือถ้าแป้งหนาแล้วก็ตัวใหญ่เราก็จะอบแบบอบไฟอ่อนๆจ้ะ จะได้ไม่ไหม้ก่อนกรอบไงก็จะโอเค เดี๋ยวรอให้เย็นนิดนึงก็ เรียบร้อยรวบๆกรอบมาก เป็นชั้นๆจ้ะ เป็นพายชั้นกรอบเลย ก็เก็บใส่กล่องไว้ทานได้นานๆจ้ะ แต่ว่าทั้งหมดนี่อยากบอกว่าทานหมดในวันเดียว กรอบอร่อยเกินห้ามใจเกินไปแล้วแม่ขวัญ ผู้สิจอยค่ะ ใช้ยอดมากมาชิมกันจ้ะ
กรอบมากค่ะ มันจะเป็นน้ำตาลขาวๆที่ใช้โรย น้ำตาลขาวๆที่ใช้โรยขนม ก็มีงา ก็มีน้ำตาลแดง บอกว่ากรอบสุดๆ แป้งเป็นชั้นๆจ้ะ คล้ายๆกับ พาย ขนมพายกรอบบ้านเรา กรอบมาก อร่อย